สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะทุกคนครับคืนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับเที่ยงคืนรู้กันนะฮะเที่ยงคืนตรงนะตามจริงอยากให้เพื่อนไปรอนะครับที่บีนสปอร์ตหนึ่งเนี่ยประมาณสักห้านาทีสิบนาทีนะครับก่อนเวลาเที่ยงคืนกันเพราะว่าจะได้เจอกับนายเวทดุกเดี๋ยวเขาจะวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญที่จำเป็นเนี่ยให้ได้ทราบได้รู้นะครับจะดูเกมกันได้สนุกได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น <coughs> สำหรับในเมื่อคืนนี้การ qualify เสร็จสิ้นกันไปนะครับแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับเจ้าของ pole อีกครั้งหนึ่งของ Max Verstappen นะครับแชมป์โลกครับนี่คือครั้งที่สองแล้วนะครับของ grid start คันแรกของเขาในฤดูกาลนี้ ก็คว้า pole เนี่ยเหนือออสการ์เปียสตรีของแมคลาเรนไปแบบโอ้โหเฉียดฉิวมากครับแค่เศษเสี้ยววินาที ภาพรวมของ Red Bull ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่า อาร์ บี ยี่สิบเอ็ด นั้นดูเหมือนถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดกับแมคลาเรนนะครับคิดว่าแมคลาเรนแข็งแกร่งในภาพรวมเนี่ยดีกว่า แต่พอบทจะ final กันจริงๆเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าก๊อกสองก๊อกสามนะครับที่แชมป์โลกเตรียมเอาไว้ แล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับนั่นก็คือความยอดเยี่ยมของเวอร์สตัปเปนของเขานะฮะส่วนคันที่สองก็ไม่ธรรมดานะครับออสการ์เปียสตรีนะฮะเร็วจริงๆ เขาแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแรนโดนอริสนั้นทุก session การฝึกซ้อมมักจะนำคนอื่นไปช่วงตัวหนึ่งเสมอละ แต่พอบทจะ final กันจริงๆกลายเป็นว่า จะเพราะอะไรก็ไม่ไม่รู้ไม่ทราบได้เลยฮะแต่ก็ทำดีเกินที่จะทำได้ไปกว่านี้แล้วสำหรับพิอาสตรีนะครับก็คว้า grid ที่สองกันไป ส่วนคันที่สามอันนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมตามมาตรฐานนะครับที่ควรจะเป็นไปจอร์จ รัสเซลครับ แม้ว่าจะเจอสองคนขึ้นหน้าอยู่แต่ ความเร็วมันก็ใกล้เคียงกันนะผมว่านะไม่ได้ห่างอะไรกันเลยนะครับตามตามกันมาติดๆเลยนะฮะ ส่วน grid ที่สี่ ชาร์ลเลอแคลร์นะครับเฟอร์รารี่นั้นเราอาจจะมองภาพรวมการฝึกซ้อมที่อาจจะมีระยะความห่างนะระหว่าง Mercedes ระหว่าง แมคลาเรนระหว่าง Red Bull เนี่ยอยู่นะครับแต่สุดท้ายการ qualify เลอแคลร์เองก็ยังคงเชื่อใจได้อยู่นะครับมา grid ที่สี่ไม่ธรรมดาเลยเนาะแล้วก็คันที่ห้าเจ้าหนูคิมิอาโตเนลลี่ครับ อันนี้ก็กลายเป็น Mercedes นั้น มาเนี่ยหนึ่งในห้าในสองคันเลยถ้ามองในเรื่องของตรงนี้ก็คือพวกเขาประสบความสำเร็จกว่าทีมอื่นครับทีมอื่นก็จะมาโผล่มาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะหายไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็คันที่หกอ้วนนี่ไม่ธรรมดาเลยครับคาร์ลอสไซน์ฮะ วิลเลียมส่งเข้าประกวด <coughs> ก็เอา qualify น้องเล็กครับอัลบอนมาคันที่สิบเอ็ดคาร์ลอสก็มาคันที่หกนะฮะ แล้วก็คันที่เจ็ดนะครับทันเซอร์นะฮะลุยส์แฮมิลตัน แม้ คิว หนึ่ง คิว สอง เราจะได้เห็นนะครับว่าเจียนอยู่เจียนไป แต่สุดท้ายก็เอาตัวรอดมาจนถึง final สิบคันนะฮะก็มาคันที่เจ็ดได้ก็ยอดเยี่ยมครับ คันที่แปดยูกิซูโนดะ กับสนามที่สามในสีเสื้อของ Red Bull นะฮะผมก็โอเคนะ การที่หลุดเข้ามาใน คิว สาม ได้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับคันที่แปดของเขาคันที่เก้า เปียร์ กาสลีครับผู้ที่ทำเซอร์ไพรส์ในการฝึกซ้อมตั้งแต่วันแรกก็ยังคงรักษามาตรฐานนะครับอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึง คิว สาม กันได้นะครับคันที่เก้าแล้วก็คันที่สิบแรนโดนอริส เป็นคนที่เร็วที่สุดเลยนะในภาพรวมครับทุก session การลงสนาม แต่ไปพลาด ไปพลาดนะครับใน คิว สาม ใน ช่วงที่ตัวเองมีความเร็วฮะก็คือช่วงโค้งที่สี่โค้งที่ห้ามันจะมี curve ให้ปีนตามจริงมันปีนกันหมดทุกคนทุกคันนั่นแหละเพียงแต่ว่าใครจะควบคุมรถได้ดีนะครับใครจะเสียการทรงตัวแล้วแก้อาการได้ดีกว่าซึ่งนอริสก็พยายามนะครับแต่สุดท้ายก็เอารถไม่อยู่นะครับพุ่งไปหากำแพงล้อหน้าก็ไปถูเข้ากับกำแพงก็หลุดกันไปเลยทำให้ออกมาไม่ทันนะฮะขนาดนั้นก็ออกคันที่สิบผมไม่แน่ใจนะครับ ในระหว่างนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดว่าเขามีการเปลี่ยนชิ้นส่วนหรือว่าจะโดนปรับกิจปรับอะไรยังไงขออภัยนะครับถ้ามันจะไม่อัปเดตตรงนี้นะ อ่าไม่ทราบจริงๆนะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้เข้าไปดูเลย ก็เล่าเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนนี้ในการ qualify เพื่อนๆได้ฟังเฉยๆ นะครับนอริสก็คันที่สิบ คันที่สิบเอ็ดอเล็กซานเดอร์อัลบอนนะครับน้องเล็กของเราอืมนะครับเจอเพื่อนร่วมทีมเอา qualify จนได้นะ แต่นะครับผมคิดว่าอันดับที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นระยะหวังผลที่มีลุ้นแต้มแน่ๆแหละก็ขอให้ได้แต้มทั้งแต้มทั้งสองคนเลยแล้วกัน อ่านี่คือเป็นอ่าสิบคันนะฮะที่หลุดเข้ามาใน final คิว สาม กันไป สนามนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการทักษะการควบคุมรถที่แม่นยำคล่องตัวฮะ เพราะว่ามันพร้อมที่จะเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยได้ ไม่ว่าจะเป็นความแคบของ track และก็จำนวนโค้งถึงยี่สิบเจ็ดโค้งเนี่ยเป็นเป็นโค้งที่เบียดถูกับกำแพงไป บางทีมองเข้าไปเนี่ยโอ้โหแทบจะ ไม่กี่เซนเองนะฮะทุกคนคือมันเฉียดฉิวขนาดนั้นเลยแหละ ดังนั้นนะครับมีโอกาสนะฮะที่เรียกว่าจะหลุดในยี่สิบเจ็ดโค้งเนี่ยมีโอกาสที่จะไปถูอย่างนอริสเนี่ยก็พลาดเห็นไหมแล้วก็ไปพลาดใน sector ที่ในช่วง ที่ตัวเองแข็งแกร่งในในจุดนั้นด้วยเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นก็เร็วมากในที่นี่เนี่ย ก็มีโอกาส ที่จะเรียกว่าทำผิดพลาดได้ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันต้องการทักษะความสามารถในการควบคุม control รถจริงๆเพราะมันเร็วมากฮะ เราดู onboard ไปกับนักแข่งเนี่ยเราจะได้เห็นเหมือนกับเล่นเกมเลยนะจริงๆหวาดเสียวแทนครับ โผล่ไปแล้วไปเจอโค้งที่มันมันมองข้างหน้าไม่เห็น โค้งโค้งตาบอดภาษาบ้านๆเราเรียกแบบนี้ใช่ไหมครับ ประมาณนั้นโผล่มาปุ๊บจะเอ๋อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่อันตรายในความเสี่ยงในความท้าทายก็จะเป็นความอันตรายแฝงอยู่ครับ หรือไม่จำเป็นต้องมีเคสใครอยู่ข้างหน้าหรอกฮะ อ่าบางทีกะนะฮะกะระยะ นะครับพลาดกะระยะเบรกพลาดหรือว่าควบคุม control พวงมาลัยได้พลาดอย่างเงี้ยนะฮะมองอ่าน layout สนามไม่ขาดพออย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะครับที่ จะไปถูกับกำแพงหรือแม้กระทั่งการหมุนการอะไรก็ว่ากันไปล่ะ มองมาในตรงนี้เพื่อนๆคิดว่าน่าจะมี safety car ไหม โอ้นะฮะ ในที่ผ่านมามันอาจจะไม่มีการหมุนอะไรเยอะผมหมายถึงว่าการฝึกซ้อมต่างๆลงมาเนี่ยนะ แต่ถ้าการแข่งขันมันก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมเพราะว่าปล่อยออกมาเนี่ยพร้อมกันยี่สิบคัน แต่การฝึกซ้อมการอะไรเนี่ยมันยังยังพอที่จะนี่อยู่เอานะครับก็ จะเกิดหรือไม่เกิดอย่างไรก็ขออย่าให้มีเหตุที่เป็นอันตรายมากมายถึง กับนักแข่งเลยแล้วกันอ่าแต่แต่สี่ล้อผมไม่ค่อยกังวลหรอกนะฮะถ้าจะเป็นสองล้อนะอันนั้นว่ากันไปอย่าง มาว่าที่ ผลรวมเลยนะครับดูความเร็วเนี่ยเป็นยังไงความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย ที่นี่มีการเปิด ดี อาร์ เอส ได้ถึงถึงสามโซนเลยสามจุดเลยครับ ในทางตรงทุกคนฮะแมคลาเรนแม้เอาเราอาจจะมองว่า มันมันเป็นเป็นเป็นรถที่ ค่อนข้างจะได้เปรียบในภาพรวมเมื่อวัดกันปอนต่อปอนกับค่ายอื่นเนี่ยแต่ในทางตรงนั้นไม่ได้เร็วที่สุดครับ กลายเป็น Red Bull ต่างหากนะครับที่ทำได้ดี ถ้าทำได้ดีตรงนี้นะอาจจะเป็น ความสามารถเฉพาะตัวของเวอร์สตัปเปนเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่อย่างน้อยนะครับมันก็น่าจะเป็น มันก็น่าจะเป็น กำลังใจที่ดีนะครับให้กับทั้งนักแข่งให้กับทั้งทีมหรือแม้กระทั่งให้กับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับที่เชียร์ทีมนี้ที่เชียร์แชมป์โลกอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นที่ผ่านมาเราจะได้เห็นหรือแม้กระทั่ง session การฝึกซ้อมเนี่ยโอ้นะค่อนข้างตามอยู่เยอะนะ จุดสองจุดสองกว่าจุดสามจุดสี่จุดห้าอะไรไปอย่างเงี้ยระยะค่อนข้างไกลอยู่แต่พอมา qualify เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะกลายเป็นว่าแล้วก็เห็นเห็นความเร็วนะครับในช่วงที่เป็นทางตรงช่วงเปิด ดี อาร์ เอส สาม สามจุดสามโซนเนี่ย อันนี้ก็ทำทำได้ดีเนี่ยก็น่าจะพออุ่นใจได้บ้างแหละ แต่นะครับด้วยความที่ สนามมันก็ต้องมีโค้งเยอะกว่าทางตรงอยู่แล้วใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาเรื่องของโค้งมาวัดใส่กันเนี่ยปรากฏว่าแมคลาเรนเนี่ยทำได้ดีกว่านะฮะ ทำได้ดีกว่าทุกค่ายชัดเจนเลย ทำได้ดีกว่าในเรื่องของการยึดเกาะนะฮะในเรื่องของ grip ยาง ตรงนี้ถ้าถ้า เรื่องของ downforce นะครับมาได้ดีเนี่ยมันก็จะและในขณะที่พละกำลังก็ไม่ได้หายไปเยอะมากนะครับ อ่าเราอาจจะมองว่า downforce หนัก downforce เยอะเนี่ยสงสัยจะเร่งไม่ขึ้นก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับตามกันมาติดๆละ แต่ พอมันการยึดเกาะดี grip ดีเนี่ยเบรกก็ดีขึ้นไงฮะ นักแข่งก็ไปได้ด้วยความมั่นใจมากขึ้น มันก็จะมีบางโค้งที่แบบว่าจะต้องอาศัยการการทรงตัวของรถที่ดีนะครับในจังหวะเรียกว่า carry speed ออกไปเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับที่ทำให้ภาพรวมที่เราได้เห็นนะฮะในการทดสอบเอ่อไม่ใช่ในในในการซ้อมเนี่ยอาจจะมีการซ้อมแบบวิ่งแบบว่ายาวๆเนี่ยได้เห็นเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยว่าแมคลาเรนทั้งสองคนเนี่ย จะจะจะเหนือคนอื่นอยู่ Mercedes ยังไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ขนาดนั้นนะครับทุกคนนะ คือในช่วงทางตรงเนี่ยยังพอไปวัดไปวาได้อยู่ครับแต่ที่มอง แต่ในทางโค้งก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบจนอะไรจะขนาดนั้น จอร์จ รัสเซลคงจะสวมบทตาอยู่อีกครั้งหนึ่งละมั้งผมว่านะ อ่านะครับก็คือหลายๆคนอาจจะลุ้น มีกูรูหลายๆท่านเนี่ยบอกว่าเก้าอี้เขาจะเป็นแบบนั้นจะเป็นอย่างนี้อนาคตน่าจะแบบนั้นนั้นน่าจะแบบนี้ ดังนั้นนะครับถ้าจอร์จประสบความสำเร็จนะครับในที่นี่เนี่ยโอ้โห ก็จะถือว่าจะทำให้กูรูเหล่านั้นนะครับอาจจะสงบปากสงบคำลงหน่อยหรือเปล่า ก็น่าสนใจกันนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไป Mercedes นั้นมาสองคันเลยไม่เหมือนกับกับทีมอื่นนะครับ ก็สตาร์ทอยู่ใกล้เคียงกันนะฮะอันโตเนลลี่ก็ตามมาคันที่ห้าส่วนจอร์จก็มาในคันที่สาม ก็ไล่เรียงกันไป วิลเลียมส์จะไหวหรือเปล่านะฮะใน track ที่มีความเร็วสูงอย่างนี้ผมว่าทำได้นะในภาพรวมครับมีมีโอกาสเลยทีเดียว อ่าก็ลุ้นนะฮะทั้งสองคนให้ได้มีแต้ม น้องเล็กเองก็ไปพลาดในสนามที่แล้วนะครับไม่มีแต้มไปหลังจากที่เก็บได้สามสนามแรกเนี่ย อันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับสตาร์ทใน คันที่สิบเอ็ดเนี่ย สิ่งที่จะต้องลุ้นก็คืออยู่กลางๆแบบนี้เนี่ย มันก็เสี่ยงนะครับที่จะไปปะทะกันในช่วงการออกตัว ไม่ว่าจะเป็นเราไปแปะเขาเขาไปแปะเราหรือยังไงนะครับได้รับผลกระทบอะไรยังไงกันบ้างอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจนะฮะก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยในโค้งแรกแล้วกันนะครับน้องสำหรับน้องเล็กในคืนนี้ อ่าก็ถึงไม่ได้ถึงไม่สามารถทอนได้ก็คือขอให้อยู่เท่าทุนแล้วกัน หมายถึงว่าผ่านโค้งแรกไปเนี่ย หลังจากนั้นก็ค่อยมา ลุ้นกันเพราะว่าสนามที่ความเร็วสูงแบบนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะเข้าทางรถของวิลเลียมส์อยู่เหมือนกัน อืมนะครับ มี moment ไหนให้ได้ลุ้นกันบ้างนะครับก็ลุ้นคะแนนแรกของเฟอร์นันโดอลอนโซหน่อยนะ เฮียโซของเราผ่านไปสี่สนามยังไม่มีแต้มสักแต้มเลยแทบไม่น่าเชื่อครับ ก็ได้ข่าวว่า เอเดรียนนิวจะไม่ได้รับผิดชอบในรถเวอร์ชันนี้แล้วจะไปพุ่งตรงที่รถ gen ใหม่ในปีหน้า นั่นหมายความว่าจากนี้ไปตามบุญตามกรรมหรือเปล่า <laughs> ก็มี กาเบรียลโบโตเลโต้นะฮะยังไม่มีแต้มมีเลียมลอสันยังไม่มีแต้ม อ่ามีแจ็คดูฮานยังไม่มีแต้มรวมทั้งเฟอร์นันโดอลอนโซในสี่คนครับ นอกนั้นก็มีหมดแล้ว แอสตันมาตินก็สถานการณ์ค่อนข้างเลวร้ายอยู่เหมือนกันนะรันสโตกลายเป็นนักแข่งที่เรียกว่าไม่ผ่าน คิว หนึ่ง นี่สถิตินี่มากที่สุดเลยนะฮะ โอ้หนักหนักหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เอานะครับก็ลองมาลุ้นกันดูว่าจะเป็นไปในไงเรื่องของดินฟ้าอากาศไม่น่าจะมีผลอะไรหรอก ไม่น่าจะมีผลแน่ๆนะครับดูแล้วนะ ก็อยู่ที่สภาพของเอ่อการฝึกซ้อมที่เห็นมานะครับว่าความเร็วที่วิเคราะห์ให้ฟังไปแล้วก็จังหวะที่ใครจะพลาดเท่านั้นเอง ในส่วนของเวอร์สตัปเปนในตอนนี้แน่นอนนะครับว่าเป็นโอกาสอันดีที่เขาจะเอ่อเรียกว่ามีโอกาสได้ได้เปรียบแลนโดนอริส ในขณะที่ออสการ์ เปียสตรีนั้นมีโอกาสที่เขาจะขึ้นนำคะแนนสะสมนะครับสูงเลยล่ะ ตอนนี้เขาตามนอริสอยู่ประมาณ สามสี่ แต้ม แล้วนอริสเป็นสตาร์ทคันที่สิบไง ในขณะที่เวอร์สตัปเปนนั้นตามหลังเปียสตรีอยู่ประมาณ สี่ห้า แต้มเหมือนกัน ต่อให้เวอร์สตัปเปนชนะนะครับอ่าก็ก็ยังคงอ่าอาจจะเป็นเปียสตรีนะครับที่ยังยังมีโอกาสได้ขึ้นหน้าอยู่ แต่ถ้า เปียสตรีสามารถที่จะชนะอันนี้ยิ่งจะยิ่งจะแบบว่ามีคะแนนนำที่อาจจะออกออกออกมาได้ได้เปรียบเลย ส่วนนอริสนั้นสถานการณ์กดดันเลยนะครับกดดันตรงที่ว่า grid start คันที่สิบหรืออาจจะคันที่ไหนไม่รู้อ่ะนะฮะหรืออาจจะลงไม่มากกว่านั้น เขาจำเป็นต้องบีบให้เขานะครับในการที่จะเร่งรีบในช่วงแรกซึ่งมันก็จะเหมือนดาบสองคมละ มันดาบสองคมที่จะต้องมาผลักดัน ต่อให้รถเร็วหรือว่าแรงขนาดไหนยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆนะครับที่จะเอาอันดับดีๆ นอกเสียจากว่ามันจะมีจังหวะจากคนที่มันเป๊ะๆพอดีเลยสำหรับนอริสที่มันเอื้อต่อเขานั่นคือ safety car มันจะมาได้ถูกช่วงถูกเวลาในจังหวะที่ตัวเองก็ทอนอันดับขึ้นมาได้ อย่างน้อยก็สัก สามคันสี่คันอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังพอหายใจคอได้คล่องอยู่ แต่จะเข้าทางเขาหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นตรงนั้นกันต่อไป นะครับทุกคนเอาย้ำนะครับเที่ยงคืนตรงนะ บีนสปอร์ตหนึ่งนะครับไปสักห้านาทีสิบนาทีก่อนเลยก็ได้นะครับไปลองดูกันนะครับว่าจะเป็นไปในอย่างไรนะฮะอ่าจะมีคะแนนสะสมนี่จะเปลี่ยนหน้ากันหรือเปล่า อ่านะเวอร์สตัปเปนเนี่ยอาจจะมองในภาพรวมก็คือรถเนี่ยยังคงเสียเปรียบแมคลาเรนอยู่ แต่นะครับวิ่งกันยาวๆแข่งกันยาวๆในแบบนี้เนี่ยแชมป์โลกก็จะมี ก๊อกสองก๊อกสามให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นกันไหมหรือว่าตาอยู่อย่างจอร์จจะมา ก็ค่อยว่ากันนะครับทุกคนวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับอากาศเริ่มที่จะไม่ค่อยดีแล้วนะฮะฟ้าฝนเริ่มที่จะมาไล่ผมแล้วตอนนี้เดี๋ยวก็เจอกันในคืนนี้อย่าพลาดนะครับสวัสดีทุกคนครับ